จะพาทุกท่านมาเก็บลูกพรุนนะคะ พี่น้องคะลูกพรุนเนี่ยเนี่ยมีเยอะมากเลยค่ะ ตรงนู้นปะปะคนแต่ละเบาซินี่ตรงนู้นค่ะพี่น้องคะนู้นหมดเลยนะคะ ซ้ายขวาหมดเลยค่ะทางนู้นนู้นนะคะ ขับรถมาประมาณสี่นาทีค่ะเป็นทางเดินออกกำลังกายของยังไหนนะคะนี่นี่ก็มีปะปะดูยังไม่ค่อยดกโอเคโอเคมันต้นนี้ไม่ค่อยดกค่ะแต่ลูกใหญ่อยู่นะ ทางนี้มาทางนี้เดี๋ยวชิมก่อน เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวปะ เยอะมากเลยอุ้ยลมลมลม นี่ค่ะทางรัฐบาลมาปลูกไว้นะคะ เอาไปตำ อืมหลายแท้
Joli ces prunes.
บุคู่วะ
Hum, beaucoup, beaucoup.
ให้บุญเธอเป็นตากล้องให้ค่ะวันนี้ เปรี้ยวเปรี้ยว อืมอีกสักหน่อยเขาก็จะสุกค่ะ นี่ดก ดกทุกต้นเลยนะคะ ข้างในข้างในยิ่งดก ขี่ไก่เฮียที่ในตาพี่น้องจ๋า เอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่อีก นี่อีก ไอ้บุญถึง ไอ้บุญถึงมาช่วยถือตะกร้ามาช่วยถือกล้อง ค่ะ
Attention vélo, hein.
พี่น้องคะทางนี้ ไม่น่ากลัวนะคะเป็นทางลัดไปห้างค่ะ ข้างๆบ้านก็เป็นข้างๆตรงนี้ก็เป็นบ้านผู้คนนะคะ เป็นธรรมชาติมากๆค่ะ ฝรั่งคงจะงงว่า สองคนนี้มาเก็บอะไร เก็บไปทำไมลูกดิบๆอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวไปเก็บตรงนู้นต่อค่ะ นี่ดูกิ่งนี้ กิ่งนี้ นี่กิ่งนี้ดกมาก
Il caché la chemise.
ทั้งดก ทั้ง ทั้งดกทั้งใหญ่ นี่กิ่งหัก กิ่งหักกิ่งหัก นี่ นี่ลูกใหญ่
C'est taché la chemise.
เดินออกกำลังกายไม่ใช่เดินออกกำลังกายเด็กนักเรียนเดินไปโรงเรียนค่ะ C'est pas la dame c'est une fille mignonne voilà
Oui, enfin, on a parlé.
ไม่เก็บไปเยอะนะคะเก็บไปเยอะทานไม่หมดเอาไปดองก็ได้ค่ะ เอาไปดองก็ได้นะ แต่ไม่ค่อยอยากดองเท่าไหร่ ชิมชิมชิมลืมเอาแจ่วมา อ่า ตอนนี้ก็ดกค่ะ ก็ต้นเก่าของเราเมื่อกี้นั่นแหละค่ะ แต่เราจะไปเก็บต้นอื่นต่อที่ไปเลี้ยงไว้กัน ตรงนี้ก็คือที่เลี้ยงเด็กเล็ก ต้นนี้ไหม สะท้อนแสง ดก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  พอดีตำ ต้นนี้ก็ดก ดกดกดก มาเปิดสิเออดู
Allô?
ทั่ว
J'ai regardé sur Internet, il y avait une maison avec
อ๊บ อื ม ดิบก็ดกป้าป้าถือตะกร้าไปแล้ว นู่น เดินไปโทรศัพท์ไป
Tu sais, avec le John, tu vois.
เอาแบบ
Il y a, il y a Elise, il y a John, euh, ça, ça fait l'école.
เรียง
Ouais.
ข้างๆนี่ก็คืออพาร์ตเมนต์ อพาร์ตเมนต์ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตึกวิ
Non, mais là, après, j'ai des documents à remplir, elle m'a dit style, euh, le contrat de séjour, comme ça, tu vois.
เจอแล้ว ป้า ป้าป้า ดู ต้นนี้แบบ
Tu vois, donc, euh,
พี่น้องคะ
le R I B, euh, peut-être un versement, un contrat de séjour, comme ça.
ป้า โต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 พอต้นแซบแล้วต้นนี้ไหม
Beaucoup de documents à signer, en fait.
ต้นนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลย ป้าป้าลูกเบ้อเร่อเลยป้าป้า
Oui, tu vois, c'est c'est des gros, c'est bon, oui.
อื ม ต้นนี้แซ่บพี่น้องจ๋าขวาป้าป้าตะกร้าตะกร้า
Hein.
อำเภอบัวพยงเนี่ยขวา ต้นนี้แซ่บ เนื้อเยอะ
Ah, il s'est mis.
ไอ้บุญเถิง บุญเถิงรับโทรศัพท์ คือพอดีช่วงนี้ไอ้บุญเถิงแกกำลังยุ่งยุ่งกับเอกสารของคุณปู่นะคะเพราะว่าจะย้ายคุณปู่ไปอยู่ที่ที่แห่งใหม่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ เขาก็เลยขอเอกสารเยอะ อืม ตะกร้าตะกร้าป้าป้ากะตา เฮ้ยสองกัวสุละ
Ouais.
โอ้ยหล่นสองสามลูกแล้วลูกพี่น้องคะ ต้นนี้แม่สะใจเลย มาต้นนี้ต้นเดียวพอเลย ต้นนี้พอดี พอดีตำ อะไร อึ๊บ หวานเปรี้ยวๆ แซ่บแซ่บ เขาเยอะค่ะ พอแล้ว พอแล้วเนาะเดี๋ยวทานไม่หมด น้องขาชิมลูกสุก อืม แม่ซี่ปะปะ
Mm.
สุกเยอะเลยนะคะ น้องคะ ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าหวานอยู่ค่ะ นี่ตำตำ ตำตำพี่น้องคะไม่ได้ลูกใหญ่เหมือนในห้างนะคะ ลูกพอรับประทานได้ค่ะ แบบนี้ เก็บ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 ตอนเช้าอยู่เลยนะคะหกโมงเช้าค่ะหกโมงครึ่ง พูดผิดหกโมงครึ่ง ครึ่งยังไม่รีบมาเก็บตั้งแต่เช้าเพราะว่าไอ้บุญเถิงจะเอารถไปส่งยีหลาที่โรงเรียนค่ะ เก็บไปเลย ทางในเมืองมาปลูกไว้นะคะ มาปลูกแต่ไม่ค่อยมีคนมารับประทานหรอกค่ะ ยังไงก็มาเก็บบางครั้งนะคะ ป๊าดดูข้างบนพี่น้องค่ะ ข้างบนยิ่งดก ยิ่งดกมาก จะจะเก็บกิ่งไหนก่อน ตำตำ กิ่งตำตำมาก อืม หวานหวานเปรี้ยวๆนี่พี่น้องกิ่งตำตำค่ะ นี่เกือบลากดินเลย อยู่ข้างทางรถนะคะ ข้างทางรถ อืม นี่ได้ใบด้วย ทำไมมาจอดรถไว้ตรงนี้ค่ะ เอารถมาค่ะ ว่ารีบมารีบกลับเดี๋ยวไอ้บุญถึงก็จะเอารถคันนี้ไปส่งยี่หลาที่โรงเรียนแล้วค่ะ หลายังไม่ตื่นนะ ไม่ตื่นก่อนเพื่อนวันนี้ก็ช้ำแท้ อาหารเช้า ต้องตัดที่กิ่งนี้ เบิ้งกิ่งนี่ มาใส่กันพี่น้องคะ ดกคักดกแน่ไว้นะคะ ในทางนี้ก็ทางลัดไปห้างตรงไปก็ไปทางบ้านยายไหมค่ะ ด้านข้างนะคะ เดี๋ยวเอาออกกว้างๆให้ดูนี่ตรงนี้นะคะ เก็บมาแค่นี้ก่อนนะคะ เก็บมาเยอะเดี๋ยวไม่อร่อย ลูกขนาดนี้อร่อยพี่น้องคะรับประทานกับพริกเกลือนะวันนี้ยายไหมจะทำแบบพริกเกลือแบบไอ แบบน้ำนะคะ เป็นว่าเอื้อนถือว่า <laughs> เอื้อนถือว่าจ้าพี่น้องจ้านำไปล้างทำความสะอาดก่อนค่ะ ลูกพรุนโดนน้ำสวยมาก เหลี่ยมม่องๆ จะดองก็ได้นะคะ แต่ยายไหมไม่ดองหรอกค่ะ พอดองเสร็จเรียบร้อยทีไรไม่นึกอยากค่ะพี่น้องคะเป็นเหมือนกันไหม อะไรที่มีเยอะๆอะไรที่มีแล้วเราจะไม่นึกอยาก อันไหนที่หายากๆเราไม่ค่อยมีอันนั้นนึกอยากค่ะพี่น้องคะ เนี่ยอยากทานตอนไหนก็ไปเก็บค่ะ กะปิน้ำปลาน้ำตาลพริกป่นแล้วก็ผงนัวค่ะ แบบเข้มข้นเลยค่ะ แล้วก็ราดเลยนะคะ ปาดหอมห่วยๆโอ้ยหล่น พี่น้องคะ มาชิมค่ะ ถ้าใส่กุ้งแห้งตัวเล็กๆลงไปน่าจะอร่อยนะคะ ชิม อืม ส้ม เปรี้ยวเหมือนอะไรตะลิงปิงอืมส้มแบบเปรี้ยวแบบเปรี้ยวปี๊ดแบบนั้นแหละค่ะเปรี้ยวแบบไม่มีรสชาติอะไรเจือปนเลยนะคะ สะใจ อืม เอาแบบลูกเล็กๆนี่แบบนี้ค่ะพี่น้องคะคนละต้นกันนะเขียวๆเนี่ย คนละต้นกัน อืม ต้นเนี้ย ต้นนี้ออกเขียวๆ เขาจะแซ่บมากค่ะอันนี้ออกแบบใกล้สุกแล้วเขาเลยแบบไม่ค่อยกรอบ เขาจะออกแบบกรอบนุ่มอันนี้แบบ กรอบแข็งเนี่ย <laughs> ขนคิงลุกพี่น้องคะ สมจนขนคิงลุก หาสตรอเบอรี่สุกมารับประทานแก้เปรี้ยวค่ะพี่น้องคะ หำหาม นี่แบบหำหามค่ะ ยังไม่สุกดีนะคะยังไม่จะทานกับเนี่ยไม่ล้างหรอก รดน้ำทุกวันฝนตกทุกวัน ปลอดสารพิษอีกต่างหาก ลองสิ สองลูกเลย ไม่เหมาะเท่าไหร่ค่ะ เพราะสตรอเบอรี่เขาจะออกหวานนะคะ อย่าง น้ำจิ้มแบบเนี้ยต้องคู่กับลูกพรุนดิบค่ะถึงจะเข้ากัน เพราะลูกพรุนดิบเขาเปรี้ยว นี่อันนี้เขาออกหวานแล้วค่ะออกหวานมาทานกับน้ำจิ้มหวานยิ่งหวานกันไปใหญ่นะคะ แบบเนี้ย เส้นสปาเกตตี้ที่ลดราคานะคะสามแพ็คสองยูโรสองห้าค่ะ หรือว่าจะเป็นเส้นแบบนี้ก็ได้นะคะเส้นออกกลมๆหน่อยนึงเออถูกดีพี่น้องคะ เอาหนึ่งแพ็คดอกไม้ ซื้อไปฝากแม่ย่าดีกว่า สองจุดแปดเก้า ค่ะ สวยมากไก่เป็นตัวแล้วก็ครึ่งตัวค่ะอันใหม่ซื้อไปให้ปู่กับย่าบ่อยๆค่ะตัวหนึ่งประมาณเก้ายูโรนะคะ อันนี้เป็นแบบน่องนึงกับมันฝรั่งค่ะพี่น้องค่ะแพ็คนี้สามยูโรนะ นี่ร้อยสิบบาทค่ะถูกมาก อันนี้เป็นแบบครึ่งตัว ครึ่งตัวประมาณห้ายูโรค่ะช่วงหน้าร้อนนะคะเขาก็จะเอาโต๊ะเก้าอี้มาวางขายค่ะอันนี้ชุดนี้สี่ร้อยเก้าสิบเก้าค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ของจริงของปลอมของจริงคือกางเกงค่ะพี่น้องค่ะห้ายูโรร้อยแปดสิบบาทนะคะยายไหมซื้อเคยซื้อไปให้ไอ้พี่สาวแล้วก็แม่ไปใส่ที่บ้านใส่สบายมากเลยค่ะยายไหมซื้อไปตั้ง ห้าหกตัวนะคะครั้งที่แล้ว ร้อยแปดสิบบาทสีก็สวยนะ นิ่มๆคนเฒ่าคนแก่ใส่สบายค่ะ มีหลายสีสีนี้ก็สวย สีนี้ก็สวยค่ะ นี่ก็สวยเห็นไหม สีขาวนี่ก็สวย ใส่สบายนั่งสบายกระดาษทิชชู่แบบหยาบค่ะที่บ้านหมดแล้ว นี่ สี่ชิ้นนะคะ สองจุดสองห้า ค่ะ ใบแดงค่ะใบแดงใบชมพูยังไม่ดูแล้วตรงไหนไม่ทราบจำไม่ได้แล้วจะมีขวดที่ถูกที่สุดนะขวดที่ถูกที่สุดที่ยังไม่มองดูนะคะพี่น้องขาอยู่ที่ สองจุดสองห้า ขวดที่ถูกที่สุด ไวน์แดงขวดที่ถูกที่สุดก็สองกว่าเหมือนกันค่ะพี่น้องขาอาหารไทยนี่ค่ะ ข้าว ข้าวมาจากประเทศกัมพูชานะคะ สามสิบห้ายูโรยี่สิบกิโลค่ะ ข้าวมาจากไทยนี่ข้าวมาจากไทยค่ะหอมมะลิพี่น้องค่ะ สิบห้าจุดสามห้านะคะ ห้ากิโล สองสองกว่าค่ะผักชีก็มีขายนะคะ บาสลิก กล้วยโลละเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบห้าบาทพี่น้องคะ อันนี้มะม่วงลูกละสองยูโรนะคะ มะม่วง สาลี่โลละห้าจุดห้าเก้าค่ะพี่น้องคะเจี๊ยบ ก็เจี๊ยบ มะนาวน้องขาหนึ่งจุดสองเก้าได้ห้าลูกมะนาวเหลืองโอ้ แตงโมเจ็ดยูโรค่ะต่อลูกนะคะ ลูกเบ้อเร่อเลย แต่ยังไม่มีละผลไม้นี่ก็เริ่มมีมาขาย เนกตารินกลิ่นหอมมากเริ่มมีมาขาย หกยูโรต่อกิโลค่ะเชอรี่หกร้อยกรัมอันนี้ เจ็ดยูโรต่อกิโลค่ะ เอาดีกว่าลูกเบ้อเร่อเลย สวยมาก ลูกดำๆค่ะพี่น้องค่ะ สองแพ็คแพ็คละสองยูโรค่ะ แพ็คละสองยูโร น้องคะอยากได้มะเขือเทศไปใส่ส้มตำค่ะ อันนี้แพ็คนี้ เอ่อร้อยสิบบาทค่ะ อันนี้ขายเป็นโลโลละหกยูโรนะคะ อันนี้เลือกเลือกได้เอาแบบนี้ดีกว่า อู้หน่อไม้ฝรั่งอวบๆโลละเก้ายูโรค่ะ ส่วนที่เป็นแพ็คนี้แพ็คละ ร้อยสิบบาทนะคะ อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันสีเขียวยังไม่ชอบสดกันค่ะ อาหารสดวันนี้ราคาอยู่ที่โอ้ ไก่ค่ะ ไก่ดำไก่ขาวไก่เหลืองนะคะ โลละหกยูโร นี่ไก่นี้อร่อยค่ะพี่น้องคะไก่ออก เขาเขียนว่าไก่ดำนะแต่มันไม่ค่อยดำเท่าไหร่เนี่ย ต้องเอาไก่ที่แบบว่าเลี้ยงตามธรรมชาติถึงจะอร่อย ราคาอกไก่
Là, pareil, c'est dix euros le kilo, je sais pas.
ค่ะ โอ้ย ราคาอกไก่โลละสิบยูโรค่ะพี่น้องคะสามร้อยเจ็ดสิบบาทต่อโลนะคะ อกไก่ที่ฝรั่งจะแพงหน่อย โลโลละสิบห้ายูโรนะคะพี่น้องคะ โลละสิบห้ายูนี่เนื้อแพะซื้อไปให้แม่ย่านะคะเนื้อแพะ หมูโลละห้าจุดห้าศูนย์ค่ะ
Ouais, bah, il y en a des parfums,
เนื้อหมู
magnifiques.
ห้าจุดห้าศูนย์นะคะอ๋ออีหลาชอบนี้ค่ะ ชอบเอ่อเส้น ที่เป็นแบบนี้ค่ะพี่น้องคะอร่อยนะ อร่อยดีสองจุดสามเก้า มาดูไข่กันค่ะ ไข่ที่ฝรั่งเศสนี่ก็ เริ่มมีน้อยลงน้อยลงทุกทีนะคะพี่น้องคะราคาไข่ก็มีการปรับตัว สูงขึ้นค่ะแพ็คนี้ยี่สิบหกซังทิมต่อฟองค่ะ แพ็คนี้นะ แบบนี้นะไข่เขาก็จะแบบดีหน่อยนะคะ A ตัวนี้นะคะพี่น้องคะก็เกรด A เหมือนกันค่ะสามสิบสี่ซังทิมต่อฟองค่ะ ยี่สิบเก้าซังทิมต่อฟองนะคะก็จะมีหลายแบบหลายเกรดค่ะพี่น้องคะมาดูเกรดราคาที่ถูกที่สุดก็คือเกรดนี้นะคะฟองละสิบเจ็ดซังทิมต่อฟองค่ะพี่น้องคะ อันนี้สามสิบซังทิมต่อฟองแต่ก่อนนะคะไข่นะเต็มเลยค่ะทั้งข้างล่างข้างบนนะคะจะมีเยอะมากช่วงนี้ไข่หายากค่ะ ไข่หายากแล้วก็ไข่ค่อนข้างที่จะแพงนะคะมาดูไข่ปลอดสารพิษค่ะพี่น้องคะฟองละสี่สิบเก้าซังทิมนะคะต่อฟองค่ะสิบแปดบาท นี่ค่ะต่อฟองเป็นแบบ ปลอดสารพิษค่ะก็จะแพงหน่อยนึงนะคะ อันนี้ก็สี่สิบสามซันทิมต่อฟองค่ะ แบบ ไข่เกรด A อย่างดีเลยนะคะสำเร็จรูปนะคะ อาหารสำเร็จรูปก็มีสปาเกตตี้แบบเส้นสด แบบนี้อร่อยค่ะพี่น้องคะ นี่ผสมไข่ด้วยนะคะ